สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PlaintechLab อยากสอนนะครับ โดยรายการ PlaintechLab อยากสอน จะเป็นรายการที่พาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกของ Software Development กันนะครับผม ใน อี พี นี้เราจะมาพาทุกคนไปรู้จักกับ UIVerse กันนะครับ โดยเจ้า UIVerse เนี่ย มันคือ Open Source UI นะครับผม เป็น Element ต่างๆ พวก Component พวก Button Input หรือว่า Card เป็นต้นนะครับผม โดย UIVerse เนี่ยเขาให้เรา Developer ทำ UI มาให้เราแล้วก็เอามาให้เราใช้งานได้ฟรีๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับผม ก็เราก็เข้า website ตามนี้เลยนะครับผม ยู ไอ เวิร์ส ดอท ไอ โอ นะครับ แล้วเมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็จะเจอหน้าแรกนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นหน้า landing page เนาะ เขาก็จะ showcase พวก อ่า data ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก button หรือว่าจะเป็นพวกกราฟ พวกอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่า ทุกท่านจะสังเกตเห็นเลยว่า UI เนี่ยมีความโมเดิร์นและสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ซึ่งผมพูดตรงเลยสวยมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เมื่อเรากดเข้าไปแท็บ Element นะครับผม เราก็สามารถฟิลเตอร์ อ่า พวกแท็กต่างๆได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวก Neumorphism นะครับผม ทรี ดี หรือ Gradient นะครับผม อ่า เช่น ทรี ดี เนี่ยผมติ๊ก เขาก็จะมี อ่า พวก ทรี ดี ให้เรา ไม่ว่าจะเป็นพวก Button หรือว่าจะเป็นพวกการ์ดอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม หรือแม้กระทั่งเราสามารถใช้คู่กับ Tailwind ได้เลยนะครับผม เป็นไงครับ ซึ่งก็ถือว่า อ่า ดีมากๆเลยนะครับผม อ่า เหมาะสำหรับคนที่อาจจะเป็น Full Stack ที่ไม่ค่อยถนัดทางด้านของ Frontend เท่าไหร่นะครับผม ก็สามารถมาใช้งานเจ้าตัว UIVerse ได้นะครับผม หรือเราจะเขียน CSS Pure ก็ได้นะครับ อ่า ตัวอย่าง เช่น เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใช้ตัวนี้ละกัน ผมชอบตัวนี้มากครับ อ่า ตัวไหนนะ ผมก็ get code เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ คุณก็จะสังเกตว่าเขาก็จะให้ตัว อ่า CSS มานะครับผม พร้อมกับ เอช ที เอ็ม แอล เนาะ ทีนี้วิธีการใช้งานนั้นง่ายมากครับผม เพียงเราสร้างไฟล์หรือว่าสร้างพวก เอ่อ library หรือ framework ต่างๆนะครับผม ก็คือเหมือน create project มานะครับ สำหรับการเขียนเว็บเนาะ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถสร้าง เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ แล้วก็สามารถอัปโหลดได้เลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด อ่า ตัว โปรเจกต์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการสร้างตัว Demo UIVerse เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็มา new file กันเลยนะครับผม ผมจะตั้งชื่อว่า index dot html นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะสร้าง snippet เลยนะครับผม อ่า มาแล้วครับ ทีนี้ผมก็จะ อ่า สร้างไฟล์ CSS ตัวหนึ่งมานะครับ ผมชื่อว่า main dot css นะครับ โดยตัวเนี้ยผมก็จะ copy ของเขามาเลยนะครับผม CSS ตัวนี้เนาะ นี่ copy มาเลยนะครับ อ่า ปึ้งมาละ ทีนี้เราก็อย่าลืม อย่าลืม อ่า import CSS ไฟล์ไปด้วยนะครับผม ก็ link แล้วก็ตามด้วย style sheet ครับผม แล้วก็ href นะครับ เป็น main CSS นะครับผม อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ก็ให้เรานำ เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ตัวนี้มาได้เลยนะครับผม copy มาได้เลยนะครับ มาวางนะครับ ทีนี้เราลองมาดูผลลัพธ์กันนะครับผม ผมก็จะเอาตัวนี้มาลากเข้าไปเลยนะครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นแล้วนะครับผมว่าว่าตัว button เนี่ย มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ สังเกตครับ ก็เห็นไหม มีความง่ายค่อนข้างมากเลยนะครับผม ก็เราก็เพียงแค่สร้างตัวไฟล์ CSS แล้วก็ import เขาเข้ามานะครับ หรือถ้าเราต้องการจะสร้างการ์ดด้วยนะครับผม แล้วก็ดูการ์ดที่เราชอบนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นผมชอบการ์ดตัวนี้เนาะ เป็น อ่า toggle เนาะ ผมก็ copy เลยนะครับผม copy อีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ อ่า เราจะสร้างไฟล์แยกก็ได้นะผม ผมจะตั้งเป็น อ่า card dot css นะครับ แล้วก็วางเลยนะครับผม ทีนี้ เอช ที เอ็ม แอล ผมก็ดึงมาเลยนะครับผม ครับ ซึ่งผมไม่ได้สอนทุกท่านเขียน เอช ที เอ็ม แอล เนาะ ผมแค่จะให้ดูว่าถ้าเกิดเราจะ import ตัว UIVerse เนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครสนใจจะเรียน เอช ที เอ็ม แอล เพิ่มเติมก็สามารถ search ใน Google ได้เลยนะครับผม แต่ผมก็จะมา อ่า เอามาวางแล้วก็showcase ให้ทุกท่านเห็นนะครับผม กด refresh อ่า ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันยังไม่ขึ้นนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ import ตัว card dot css นะครับผม แล้วก็ import เลยนะครับ ปึ้ง กด refresh เห็นไหมครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตัวการ์ดเนี่ยทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่ามันก็ยังมีพวก padding พวกอะไรที่ยังไม่สวยมากนะครับผม ซึ่งเราก็สามารถไปปรับปรุงเพิ่มเติมได้นะครับผม โดยการที่สมมุติว่า right dark ตรงนี้ใช่ไหมครับ เขาเป็น class name เนาะ แล้วก็ลองสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมว่า class name เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็สามารถไปปรับปรุงพวก margin top ได้นะครับผม เช่นผมปรับ margin top เป็น สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กด refresh นะครับ มันก็จะ input มันก็จะ อ่า ขออภัยครับ ตัวอักษรมันก็จะ padding จากข้างบนลงมานะครับผม ก็ margin นะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ในส่วนของตัว UIVerse ก็มีประมาณนี้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ขอให้ทุกคนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับปรุงและประยุกต์ใช้กับตัวโปรเจกต์ของท่านได้นะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ